ทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่อยู่
ที่ไหน
เรายังอยู่ที่นี่
ที่ไหน
ที่บ้านไม้
ตัวเงินตัวทอง
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ ร้านอาหารหรือว่าบ้านไม้ ผมก็ไม่รู้
พูดดีๆให้มัน
นี่ไงอ่านที่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปั้นว่าบ้านไม้มากกว่า
ตัว นี่นี่นี่ตัวเงินตัวทองคาเฟ่ไอ้ป้ายมันอะ
อันนี้ชื่อร้านมัน ดูนะครับ เมนูที่ข้าวปั้นจะกิน
ตัวเงินตัวทองคาเฟ่
เออ
อ่านว่าตัวเงิน ตัวเงินตัวทองคาเฟ่ คาเฟ่ดีมาก ชื่อร้าน ดีมาก ดีมาก สดๆเลย อ่า มีน้ำอะไรบ้างเนี่ย
นี่ไงน้ำเปล่านั่นไงน้ำเปล่าหนูอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ จี
เอาไปไหน
เราก็จะวาง วางกัน หาที่วาง ได้ที่วางแล้ว โอ้โห อ้าวโว้โว้โว้
เออ
ที่วาง นี่ แล้วก็จะกินน้ำด้วย อ้า หนักอยู่
กินข้าว
น้ำหนักหัว
ระวังแก้วตกตกแตก
อืม
นั่นนั่นนั่น
อ่า เราจะกินกันแล้ว ไม่ตก มันก็มีซอส ซอสมะเขือเทศ มะเขือเทศ ฝรั่งเศส ก่อนแรกเราก็ต้องเอาตัวไอตัวเงินตัวทองออกก่อน ออกไป อย่ามากินอาหารของฉัน ออกไปตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองมันหนีแล้ว มันมีไก่ด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ของปั้นหรือเปล่า ปั้นไม่รู้ ปั้นไม่ได้สั่ง ปั้นไม่ได้สั่งเลย มันไม่ใช่ของปั้นหรอก ปั้นไม่ได้สั่ง แล้วใครสั่งให้ก็ไม่รู้ แอะ อะ กินไม่ได้
ทำไมกัดไม่ได้เหรอกัดได้ดิ
เออ กัดไม่ได้อะ
แถวหนัง
ไก่หนา
กัดข้างๆมาก่อนแล้วค่อยเคี้ยวเข้าไป
อื
ไม่มีฟันเหรอแถว
ม อร่อย อืม อร่อยนะ อร่อยวะ คราวนี้กินกับข้าว อืม อืม แซ่บได้
มันบก
แม่ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บบ่
บ้านแซ่บแซ่บได้
อืมนี่นี่ผักนี่กินอ่ะ
บ่
พี่โน่เอาไอ้นั่นมาบอก
เอาลูกซื้อให้มัน
ซอสมะเขือเทศ
ระวังหก
เกือบหกแล้ว
เห็นแล้วพี่
อืม อร่อย
อะไร
ป้ากินเนื้อไก่ได้อยู่นะเนื้อไก่อ่ะ
โหมันน่องมันสะโพกมาเลยเลยนะ ซอยให้มันเลยกัน
ไอ
มันแต่มันไม่มีฟันหน้า มันไกลตัดอ่ะแบบวันนั้นอ่ะ ไม่น่องอันนั้นอ่ะ
น่าสงสาร
น่าสงสาร
น่าสงสาร สงสารใคร
น่าสงสารตัวเองอ่ะ
น่าสงสารตัวเองแหละ
เออ
ก็ฉีกเอาสิ
ก็ฉีกไงเออแม่ก็ฉีกให้ลูก
ฉีกไม่เป็น
โอ้ยลูก ลิง เอา
อ้อ แม่ฉีกให้หน่อย
ก็นั่นไงฉีกแล้วไง เอาแล้วไก่นั้นไม่กินเหรอ
มันใหญ่เกิน
ก็ไอ้นี่ออกแม่มันก็สักออกใช่ไหม
สักยันต์เหรอ สัก สักนะไม่ใช่สักด้านหลัง
สอดกับใหญ่ผลเนาะ
อืม อืม
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยเออ
ถ้ารู้ว่าสร้างสเต็กมาก็กินเอ้ยสร้างอันนั้นมาก็กินข้าวเขากับไก่ทอด
มันจะกินไก่ใหญ่แล้ว
เออนั่นน่ะจิ้มหมองสั่นล่ะ เออนั่นน่ะไก่เปื่อยๆอยู่น่ะ
อืม อืม เฮ้ย ทุกคนอาจจะขำหน่อยอะขำตรงเนี้ย อืม ขำตรงฟัน ขำตรงฟันเพราะว่าฟันหาย บางคนอาจจะขำอยู่นะ
เนี่ยแม่นั่งขำอยู่เนี่ย
บางคน แม่ขำบอก นะ บางคนอาจจะหัวเราะ อืมอร่อย อร่อย
สายอยู่อ่ะ
เนี่ย
สายอยู่อ่ะ
จับได้ ไอ้นายไอ้จับได้ อ่าไอ้อะ ไอ้อย่าลน
ยังไม่ขึ้น
ไอ้ห้ามบ่ลน ไอ้ ไอ้
ตอนแรกแม่ยังบ่ได้เลยว่าเขาจะกินนั่น
อร่อย
สปาเกตตี้ผัดกะเพรา
อืม
เป็นราคา
อร่อย
ว่าสั่ง
โอ้โห
เอาไหมล่ะกินอยู่บ่ล่ะ
แล้ว
อ๋อ
เบิ่ง
อ่า
ในเพจมันน่ะนะ
อืมน้ำน้ำ
ธรรมดาคาเฟ่
อย่าเบียดตรงนี้
ข้าวดี
เออ
เป็น signature ของเขาไง มีกาแฟ อ่า ใบจาก
signature ของปั้น
ชาไทยใบจาก
บวกบวกค่าเข้ามาแล้วนะมีห้าสิบ
โอ้ยเก๋ยากก้อย
บอกว่ามีคนมาถ่ายรูปด้วยเหรอ
วันนี้วันหยุด
สามสิบ ลดไปห้าสิบบาท
อ่ะอืม อร่อย อร่อย
ร้อยหกสิบบาท ร้อยสิบบาท
ก็ถือว่าไปกินกาแฟแก้วนึงแล้วกลับบ้าน แปดสิบบาท เขา
ต้องถ่ายรูปต้องถ่ายรูป
ข้างเอ้ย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  อืม เมื่อกี้มันอ้าว อย่านะ ฉันเห็นนะว่าแกจะหลุดครั้งนี้ผมเอาไก่อันนี้ ใส่ซอสมะเขือเทศ
วันนั้นตรงนั้น
น่าจะต้องอร่อยแน่ๆ
บ้านไผ่
อ่ะ อืม
แลกน้ำได้
อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ อร่อยทุกงาน
เป็นจังไหนบัดนี้
แม่มีอันอื่นป่ะ แม่ ขอเอาเป็นอันอื่น
เอากระเป๋าแม่วางเอา
ได้จริงเหรอ เอาเอาเอา
ราดข้าวกิน
จะได้เหรอ
ได้
อ่า ได้แล้ว อืมซอส ปันว่าราดเลยดีกว่า อ่าดูนี่ สุดยอด รับสุดยอด
แม่ทำไมไม่กินอ่ะแครอทอ่ะ
มันอย่าง
มีท่าด้วยมีท่าด้วย
มีกลิ่นมีกลิ่น
ป่านนี้มันเย็นแล้ว
กินแครอทด้วยสิ
ไม่เอาผักป้าไม่ชอบ ป้าอยากเป็นคาบิบาร่า
กินผักด้วยกินผักด้วย
เอาอะไรนะเหมือนเป็นเซต
อืมอร่อย
กินของไปน้ำชายกินไปน้ำ
ยูทูบเบอร์ไง
แต่ไก่เขาเปื่อย
เสือปื๊ดขึ้นมาแบบไอ้ยังแบบ
ผมขอย้ำ ย้ำอีกทีว่า
ลูกสมรัก
กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งด้วย
จริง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 
พวกคลิปกับไม่อย่างไม่คลิปเตะบอลซื่อๆ
แล้วตอนนี้เรากินอยู่ แต่ว่าขอกดหน่อยนะ กดเลยกดเลยกดเลย
เตะบอลไปเตะบอลแล้วก็จะจะดังขึ้นมา
กดเลยนะ
กดเลยกดเลย
กดเลย
กดรัวๆกดรัวๆ
แล้วรัว โอ้ my god รวยแล้ว อืมหยำหยำ
แข็งก่อนเลย
อืมยำ
ไปเย็นละเย็นเย็นอยู่ พวกมาอีกอันหนึ่ง หรือว่าสั่งสอง
สั่งซองเอาจานกับเส้นนะ
อ๋อ หรือว่าสั่งสี่เพิ่มไปหนึ่ง สี่เสิร์ฟสามแล้วก็เสิร์ฟของอีกอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อยู่ในเซ็ตสเต็กอันหนึ่ง
แข็งมาก
ผักออร์แกนิก
ระวังนะถือสองมือนะ
ไปเจ็ดไอ้บะฮอนคือไปย่างเลาะเด็ดขึ้น
ถ้าหนูว่าแม่ออกแบบ
อืม
ต้องโหลดแสบแสบนาไปเลยเลยเหรอ
อ่อนนะ
ห่อนค่ะก่อน
อร่อย
เดินขยะเดินไปสบายสบายเย็น
อร่อยเกิน ทุกคนมันอร่อยเกินนะ
อืม
รู้ว่ามันร้อนแล้วนะ เออไปหา
ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันจะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่า
ๆเปลี่ยนเปลี่ยนมื้อเป็นเริ่ม
มันเป็นมันจะมากินน้ำ
เป็นมื้อกลางคืนเหมือนกันนะ
แต่ว่าพอแต่ว่าพอตัวเองรู้แล้วว่า
ทุกอย่างเริ่มสายๆหน่อยโอเคแล้ว
ว่า มัน
เปิดร้าน
กินข้าว
สิบโมงเนี้ย
มันก็อร่อยอยู่นะ
เลิกงานเก้าโมง
ถ้าทุกคนนึกว่าไม่อร่อย
กินข้าวสามทุ่มสองทุ่มสองทุ่ม
กดแบบนี้เลย กดแบบนี้เลย แต่ว่าอร่อยนี่
แบบเนี้ย
เออ อย่าทำให้มันแนวนอนแบบนี้นะ
มันต้องปรุง
ใช่ใช่ใช่ ในภาพมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
แต่ก็บอกผักเนาะ
เอาหนังไหมมีหนัง เอาหนังพ่อไหมฮะ
อืมอ้าว
ไหนปั้นไปร้องเพลงสักเพลงนี้ ผมพามาพูดอะเร็ว
องพามาพูดก็ไม่เชื่อ
นี่มาเก็ต
ก็มักตัวไหนก็
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมาก
กินข้าวกันอยู่ พอเรากินข้าวเสร็จแล้วเราจะเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็เล่นทราย ท่านเห็นว่ามีที่เล่นทรายด้วย
ทานที่ไหน
อยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่เป็นที่ถ่ายรูปไม่ใช่เหรอเล่นไม่ได้
อร่อยอ่ะอยากเอาไก่มาอีกสองชิ้น
แล้วไก่ตัวเองแล้วนะ หมดยัง
ไม่เอา เดี๋ยวมาหมดก่อน
กินให้หมดก่อน
ไม่
อย่ากินทิ้งกินขว้าง กินให้หมด
หลายตังค์นั้นน่ะ
หลายตังค์มันก็ต้องกิน
เออกินให้หมด
กินให้หมดเออป้าต้องกินให้หมด กินไก่อ่ะเยอะๆกินไก่ให้หมด
โอ้
อะไรทิชชู่เหรอ
เพชรคู่ มองไหมฮะ
เอาเดี๋ยวเบิ่งก็บ่ได้
อ้าวผมก็ดูวิวอยู่ อะไร เหมือนคนกระโดดน้ำ บอกคาถาอะไรกระถากระถากบติเยเทนา
จริงจริง โอ้ย <laughs> หนัง เป็นหน้าที่ถ่ายเหรอ ฮะ
ถ่ายปั้นหรือเปล่ามัน
เขาถ่ายตัวเองเขาไม่ได้ถ่ายเขาปั้น
ทำไมอ่ะ
เซฟฟี่
มันคิดว่าเขาทายมาเนี่ยนะ
น้ำไม่หินลูก
เมื่อกี้ถ่ายรูป
ไม่แท้นาดีทายนาดีเองบ่แม่นทายของมัน
เอาต่อไป โอ้ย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 
หนังยืนอยู่
แดง
นี่ไง หนัง ทัน ไม่รู้อ่ะ
หมดแล้วเหรอ กินกินกิน
เปิดแสงเหรอ
เดี๋ยวช่วงค่ำๆอ่ะคนจะหลาย
โอเค
เพราะว่ามัน
อันนี้
แดด
กินข้าวอยู่นะ
ใช่อร่อยไหมกัน
อะไรนะกัน
อร่อยอยู่
ช่วงเย็นๆคนจะจะเริ่มทยอยมาถ่ายรูปกัน
เท้ากัน มันนาเรียวนะ นาเรียว กูดนะ วีเซฟเหรอวีเซฟ ตัวหาดาว พูดเอาเมื่อกี้เห็นเต็มร้อยแล้ว
เต็มเต็มแล้วมั้งน่ะ
ที่ไหน เธอมีนะ
ฮะ
บอกสิบอกนะดีสิ
ทำไมอ่ะ
อ่า
อาดีจะไปเทอร์มินอลกับบ้านป้าพรุ่งนี้
อะไรนะ
เทอร์มินอล
ที่ไหน
ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ
ที่ไหน
ที่เทอร์มินอลคล้ายๆห้าง
ตรงไหน
มันก็เป็นห้างนั่นแหละไม่ใช่คล้ายหรอก
จะไปนอนเลย
เออเทอร์มินอลอ่ะ
เทอร์มินอลตรงไหน
ตรงพระรามสามป่ะ
พระรามสาม
ใช่ไหม
มันมีอะไรอยู่ในนั้น
นั้นมันจัดเป็นแบบโซนนั่นสำหรับสั่นหนึ่งมันเป็นแบบหลายประเทศ
ที่ไปโคราชเด้ที่มีอันนั้นนะ
สองสี่ศูนย์ศูนย์
ลอนดอนอังกฤษอยู่มีหอไอเฟลป่ะ
แล้วก็สั้นสั้นนั่น
อ๋อไอเฟล
ฟู้ดอ่ะสั้นอาหารอาหารถูก ให้ป้าป้าเขาเอารูปให้นาดีดู
อ้า ไอ้แม่
ไหนอ่ะ
ไอ้แม่
มันเป็นที่เป็นศูนย์อาหารข้างบนน่ะเหรอ
อย่าทำ
ยี่สิบโล ได้
อะไรพี่บัสเทอร์มินอลเหรอ
ได้เขา สมัคร
อร่อยอร่อย
จากกรุงเทพไปสมัครฮาล์ฟมาราธอน
ฮาร์ด
อ่า
ฮาร์มันยี่สิบเอ็ด
หายังยากเลย
เล
ตอน
นี่
ย
นั้นเลย
ไงเขาจะไอ้นี่ที่ขุนด่านเนี่ยของของสมาคมไม่ใช่
ตอนนั้นบนนั้นห้าห้าหรือสิบ
อะ
ตอนอยู่บน ตอนอยู่บน
สี่หรือห้า
สี่แสนเลย
แม่เสร็จยังเนี่ย
อะไร
เสร็จ ยัง
นาฬิกา
อะไรเสร็จ
เขา
ก็ไม่
ยัง
กินไก่หมดแล้วเหลือแต่หนังแล้วนะ
ไม่มาสักทีนาฬิกา
อะไรเสร็จหรือยัง
เสร็จยังนะแม่
อะไร
เมื่อไหร่จะไปถ่ายรูป
เอาหนูก็กินให้มันอิ่มดิเนี่ยข้าวเนี่ย
อยาก
มันอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อ้าว
พี่เอาอีกไหมไก่
มันจะขายให้น้องมาซื้อหมดแล้วมันซื้อ
เอาเอาเอา
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ
ไปชิมนิดเดียว
หน่อยได้ไหม
เอาไหม ยกให้เอาป่ะ
เดี๋ยวชิมนิดหน่อย
เขาปั้นปิด ปิดเน็ต
เอามา
ก็เบื้องต้นได้
อ่ะ
คำใหม่
ไปชิมนิดเดียว
ปิดดิเดี๋ยวมันเต็ม
อ้าวปลาไม่กิน
ขอปลาแบบนั้น
ตอนแรกก็ซื้อรุ่นใหม่ไงได้รางวัลพอดี
เอาแล้วแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้า จะให้หนูลงไปป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ห้ามกัน
ดูแล้วรุ่นใหม่มันก็ดีเกินนะแต่เราใช้งานแค่ไม่ไม่ไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
กินเย็นกันนะคิดออก
แค่วัดก้าววัดหัวใจวัด
ผักเนี่ยเหรออร่อยนะ
ความเครียดวัดการนอนพวกนั้นของ อะไรก็แบบแต่เราฝึกซ้อมไง วันนี้ต้องวิ่งกี่กิโลวันนี้ต้องอะไร ซ้อมวิ่งเพื่อมาราธอน
อืม
แต่ไม่อร่อย
ผมบอกว่าให้กินถึงถึงตรงนี้ ให้หมด
เปล่า
จะกินต่อ
ไม่ต้องหมด
อร่อยเลยแต่ว่าแบบ
โอ้ยอยากกิน
พอเราไปชินอเมซอนไงก็คนละรสไง
อยากกินน้ำสตรอเบอรี่นม
มันจะมีคั่วขมอะไรรสคนละแบบกัน
แม่อยากกินน้ำสตรอเบอรี่นม
เออเอาขาลง
อยากกินน้ำสตรอเบอรี่นม
เราไปลงสตาร์บัคอะ
เนี่ยชาทำไมไม่กินอ่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งยัง กินไม่ได้
อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้
ไม่ไปไปลงไปข้างล่างอะคาเฟ่บรรยากาศคาเฟ่
เอามา
สั่งได้
เอามา
น่าจะเหมือนกันหรอก
เอามา
ไหนมันมีเหรอ
ดีกว่านะ
ไม่รู้
บรรยากาศคาเฟ่ ดีกว่าข้างบน
ไหนอ่ะสตรอเบอรี่นม
มันเล็กๆเองไม่ใช่เหรอ
โหยมีแค่เนี้ย
โอ้ย จะอ่านเอาแล้วที่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่านแล้วที่
ก็ปั้นก็เสียป่ะ
บ่ออก
เด็กไม่เสีย
เด็กเด็กไม่ถ่ายรูป
สตรอเบอรี่ปั่น
สตาร์บัคหนึ่งแถมหนึ่งเหรอตอนนี้ตอนนี้เหรอ
มาแบบก่อน
ป้าจะเอาสตรอเบอรี่ปั่นเหรอ
อ่าสตรอเบอรี่นมปั่น
เห็นว่าหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยเออน่าจะคุ้มนะมาลองดู ไม่ได้รสชาติเราไม่ได้ เรากินรสนี้ไม่ได้
เอา
ครับผม
สตรอเบอรี่เอาน้ำนมป่ะมันใส่ใส่นมสด
สตรอเบอรี่ปั่นนะครับ
สตรอเบอรี่นมปั่น
ได้ไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีครับ
ก็คือมีตามนี้
ครับผม
ค่ะ
งั้นเอาน้ำสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ปั่นนะครับ
มีแต่สตรอเบอรี่นมไม่มี
เอาน้ำสตรอเบอรี่แล้วกัน
มี
เอาน้ำสตรอเบอรี่
เอาสั่งแล้ว
เย้ เย้
จ่ายตังค์ด้วย
จ่ายตังค์ด้วย
อืม
เอาไปเลยเอาไปล้างจานให้เขาเลย
ไม่รู้
ขอคูปองด้วยครับผม
ไม่มีแล้วครับ
คูปองใช้ไปแล้วค่ะ
ได้หมดได้เลยครับ
ค่ะ
จ่ายเต็มครับ
อ๋อ ก็ของดีก็ไว้จ่ายค่าข้าว แล้วก็ต้องจ่ายเต็ม
ก็รวมในบิลค่าข้าวไปเลย
ไม่มันยาก
น้ำ
อ่า
จ่ายเลย
ตอนนี้ปั้นก็นั่งตรงนี้อยู่
พี่เอาไปด้วยกัน
ไม่ใช่หมายถึงน้ำ
ปั้นก็สั่ง
เหมือนแยกคนละร้านอ่ะอันนี้ก็โอนไปร้านอาหารอะไรเงี้ย
คาเฟ่ไง คาเฟ่ไง คาเฟ่นั้นมาจ่ายเลยอาจารย์นี่ก็จ่าย
อันนี้เราเออเรา
มันก็สั่งน้ำสตรอเบอรี่
เออสั่งไปแล้วสั่งไปแล้วถาก่อน
น้ำสตรอเบอรี่มันก็ลังมา น้ำสตรอเบอรี่ปั่น อันนี้มันช็อกโกแลตปั่น
อืม
หมู
ผมก็ไม่รู้ว่าน้ำอะไร แกต้องเป็นน้ำของฉัน
คือภาคเขาไปเก็บตังค์เหมือนนั่นนะ นานาเดอร์ ก็เป็นกับลูกแต่ว่าคน
อีไอแมวบ้า
กาแฟไม่แพงก็ไปซื้อข้างในเขา
กับข้างทางอะนะข้างทางรถจอดเต็มคนลงไปถ่ายรูปแต่ว่ากาแฟน่ะ
ซื้อมาเอง
เขามีคนซื้อ
ก็ไม่ตอบ
บ่ค่อยมีเพราะว่า
มีอยู่ไปตากแอร์ข้างในแต่ว่า <laughs> เป็นซื้อ
บ้า
แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันน่ะนะมันคนก็คิวหลายบัดนี้ร้านก็เฮ็ดบ่ทันบัดนี้เขาก็ขี้คร้านถางนะ ต้องจั่งเราไปเราก็บ่ได้ไปกินกาแฟเขาเราก็ไปถ่ายรูปอย่างเดียว
อ่า
แบบนี้ก็ดีครับก็เก็บได้เงินนำ
ปั้น stop ยังนะหรือเปิดไว้ตลอดเลย
เปิดอยู่ตลอดนั่นน่ะยี่สิบกว่านาทีแล้วนั่น ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ปิดไว้เดี๋ยวมันเต็มเครื่อง
นู้นเดี๋ยวต้องไปถ่ายตรงนู้นตรงนั้นอีกนะ
อืม
กินเสร็จ
ต้องลบนะ
งั้น งั้นตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอ ปิดแล้วก็แล้วก็ไปถ่ายใหม่นะ
เออเดี๋ยวเราจะพาไปชมใหม่นะ
ตอนนี้เรา เราจะไปถ่ายรูปอีกที่หนึ่งแล้วก็พาไปเล่นทราย แล้วก็พาไปเทอร์มินอล
ใช่ใช่
ก็จะ
เจ้าเทอร์มินอลด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนกินข้าวเสร็จ